เป็นแล้วยังค้างไว้ครับเราจะไม่โยกตัวนะครับ
อ่า ทำปูเต่าแล้วทำปูเต่าดีใช้ได้เท่าไหร่แล้วปูเต่าดี
เป็นแล้วค้างไว้นะครับ
อ่า อ่าทางซ้ายนิด
ค้างไว้นะครับค้างไว้
ตึงนะครับอ่าเสร็จแล้วค่อยขึ้นมาครับช้าๆ อ่า อ่า อ่าแล้วมาต่อมานี้เรายืดเสร็จแล้วเรายืดเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเริ่มนะ เราจะเริ่มแล้วนะครับอ่าเริ่มจากนอนนะครับถ้าเดินถ้าเดินนั่งแล้วนะครับเอาเท้าเอามือ นั่งนั่งนั่งเอามือเท้าข้างหลังนะครับสองข้างเลยนะครับแขนขา อยู่ที่ทางด้านหน้าชิดกันนะครับ นะครับมือเท้าไว้หลังตรงนะครับให้หลังตรง นะครับต่อไปเราจะยกขาขวานะครับขึ้น นะครับช้าๆตรงๆนะครับยกขึ้น อย่างที่บอกนะครับให้เน้น ให้เราคิดว่าเรายกส้นเท้าขึ้นนะครับเราอย่าคิดว่าเรายกขานะครับให้เราคิดว่าเรายกส้นเท้าขึ้นนะครับ อ่าพร้อมนะครับพร้อม ลองดูก่อนเมื่อกี้ลอง เกี่ยวกับ
รับดีมากเลยเนี่ยโอ้โห
นะครับ อ่าแล้วเราได้รู้ว่าตกลงแล้วขาเราหนักเท่าไหร่ เฉพาะขาขาขวาก่อนนะครับช้าๆนะครับขึ้น ช้าๆนะครับขึ้นอีก อ่าลง อ่านะครับต่อไปนะครับทำทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับ เวลาลงอย่าเอาขาแตะพื้นนะครับเวลาลงไม่ให้ขาแตะพื้นลงมาเกือบติดพื้นแล้วก็ลงขึ้นมาใหม่เกือบติดพื้นแล้วก็ลงขึ้นมาใหม่นะครับช้าๆพร้อม เริ่ม ช้าๆครับลงหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านับด้วยนับด้วย
ไม่ต้องเร่งครับช้าๆ ตอนลงช้าๆตอนลงช้าๆแปด
ยกส้นเท้าที่ต้องยกส้นเท้า
ขึ้นเก้า
โอ้
สิบ
นะครับสีหน้าเริ่มมาแล้ว
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อ่า
นับเองดีกว่าไหม
อ่า อันนี้ที่ผ่านยังไม่ได้เซ็ตเลยอ่าต่อไปนะครับเปลี่ยนเป็นทางข้างซ้าย
ซ้าย
สิบห้าครับแต่ขวาซ้ายข้างละสิบห้าเป็นหนึ่งเซตเราจะทำตั้งห้าเซต อ่าที่เล่นที่เล่นครับที่เล่นอ่าต่อไปข้างซ้ายครับข้างซ้ายพร้อม เริ่ม ล สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
แต่ขึ้นให้สุดครับเวลาลงค่อยๆลง
ห ก
ขึ้น
เจ็ด
ขึ้น
แป
แป
ด
ด
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สี่ สิบห้าโอเคลงครับ
ที่ที่ฟังคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยที่
อ่า
เจอครูตัวต่อตัวหน่อยนะ
อ่าต่อไปนะครับต่อไป ตัวที่สองเราจะทำให้คล้ายเส้นแรกเดี๋ยวเราทำยกลงค้างไว้ นะครับยกลงค้างนะครับ นับยี่สิบนะครับนับยี่สิบ อ่านะครับพร้อมข้างขวาก่อนนะครับข้างขวาพร้อม ขึ้น ขวาแรงแรงนะ
ค้างไว้
อ่านะ
หนึ่ง
เร็ว
เอาเอานี้ครับพี่โดมเดี๋ยวผมผมเอง หนึ่ง สอง
ขึ้นกันนะ
สาม
หนึ่ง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 
สี่ ห้า
หก เจ็ด
สิบเอ็ด สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ฮัลโหล
บอกเหตุผลหน่อยทำไมถึงต้องช้าพี่เขาจะได้เข้าใจ
เราต้องหานะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเราได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ และมีการเกร็งนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ประมาณสิบสองสิบสามมันก็สูงจากพื้นแค่ แต่แรกไม่สูงนะแต่เรามาได้ก็ยกลงยกลง อ่าต่อไป